โอ้
มาแล้วครับพี่น้ำผึ้งครับโอ้โห
จ้าขอบใจมากจ้าอันนี้น้ำฝรั่ง
น้ำฝรั่งออร์แกนิกครับ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัน เราทักทายคุณผู้ชมก่อนดีไหม
อ๋อได้เลยครับ
อืม ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับน้ำผึ้งแล้วก็เจอรี่นะคะ ในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อค่ะ ช่วงนี้นะ พี่ว่าถ้าไม่จำเป็นนะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ
อืม
ลดการเดินทางค่ะ
ใช่เลยครับ อยู่บ้านนะครับ หยุดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วย รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
ค่ะ นั่นเหมือนอย่างที่เจอรี่เนี่ยนะนำน้ำฝรั่งออร์แกนิกเนี่ยมาให้พี่ที่เรียกว่าอุดมไปด้วยวิตามินซีแล้วก็ช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยใช่ไหม
โอ้ ใช่ครับไม่พอพูดถึงน้ำฝรั่งออร์แกนิกแล้วก็ทำให้ผมนึกถึงแขกรับเชิญของผมท่านหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
คุณน็อตทาวิทนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นแขกรับเชิญที่ทำให้ผมรู้สึกนึกถึงเขาขึ้นมาเขาเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งตลาดฟาร์มฝันปันสุขครับ
อือฮึ
ก็เป็น้
โอ
ตลาดอินทรีย์ครับเพื่อคนนครสวรรค์ครับ ก็เรียกได้ว่าทำให้คนจังหวัดนครสวรรค์ได้มีผักปลอดสารพิษไว้บริโภคครับ
เออแล้วทำไมเขาถึงได้อยากทำตลาด ฟาร์มฝันปันสุขนี้
จุดเริ่มต้นเลยนะครับ
อืม
ครอบครัวของคุณทาวิทนะครับหรือคุณน็อตเนี่ยเขาเป็นคนที่รักสุขภาพนะครับเป็นครอบครัวรักสุขภาพชอบทานผัก
อืม
แต่ว่าจังหวัดนครสวรรค์ถึงแม้จะเป็นจังหวัดที่จังหวัดเกษตรกรรม
จ้ะ
แต่ว่าผักอินทรีย์นี้หาทานยาก
ค่ะ
ทำให้ทั้งครอบครัวเขาหรือคุณทาวิทต้องเดินทางมาที่กรุงเทพครับ
อืม
มาที่ตลาดสีเขียวแล้วก็มาเจอกับตลาดแห่งหนึ่งครับนั่นคือตลาดปันอยู่ปันกิน
อืม
นะครับเป็นตลาดที่รวมผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตให้มาเจอกัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นไอเดียที่ดีมากครับทำให้คุณน็อตได้ไอเดียตรงนี้นำกลับมาทำตลาดฟาร์มฝันปันสุขที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
โอ้พี่อยากจะเห็นตลาดฟาร์มฝันปันสุขซะแล้วสิว่าเป็นยังไงเจอรี่
โอ้โห ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมพาพี่น้ำผึ้งนะครับแล้วก็คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศครั้งที่ผมไปถ่ายรายการที่ตลาดฟาร์มฝันปันสุขในครั้งนั้นว่าเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
อืม ค่ะ
ตลาดนัดฟาร์มฝันปันสุข ตลาดสินค้าเกษตรออร์แกนิกที่ผ่านการคัดเลือกด้วยมาตรฐานของกลุ่มครับ จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือน โดยจะเน้นการ pre-order สินค้าไว้ล่วงหน้า แต่ก็จะมีสินค้ามาเผื่อให้กับลูกค้านะครับ ขาจรจะได้จับจ่ายกันด้วยครับ ซึ่งนอกจากผักสดผลไม้เนื้อสัตว์แล้วนะครับ ที่นี่ยังมีอาหารแปรรูปให้เลือกอีกมากมาย แถมยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละเดือนครับ ให้ลูกค้าที่มาได้ร่วมทำกิจกรรมอีกด้วยครับ
อืม ดีจังเลยอ่ะเจอรี่ ดูแล้วมีแต่ของน่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้
ใช่ครับไม่ใช่น่าทานครับ อร่อยและของดีทั้งนั้นเลยนะครับ
อือหือ
พี่น้ำผึ้งครับ ดูไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นตลาดฟาร์มฝันปันสุขนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
ใช่จ้ะ
เพราะว่าคุณน็อตจะต้องเดินทางออกไปพูดคุยกับเกษตรกรที่มีแนวคิดที่เป็นแนวทางเดียวกันครับเดินทางไปทุกอำเภอนะครับในจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อือฮึ ใช่ อือฮึ
ไปคลุกคลีบางครั้งนะครับ ไปนั่งพูดคุยคลุกคลีเสร็จปุ๊บไม่ใช่ก็ต้องไปหาใหม่ครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ กว่าจะรวบรวมมาได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนขนาดนี้ครับ
อืม แสดงว่าคุณน็อตเนี่ยนะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะให้ชาวนครสวรรค์เนี่ยมีแหล่งอาหารดีๆไว้ทาน
ครับ
เออว่าแล้วเนี่ยพี่ก็ชักอยากจะรู้ว่าฟาร์มฝันปันสุขเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะในช่วงโควิดมันแบบเขาเรียกว่ามีผลกระทบไหม
อืม โอ้โหดีเหมือนกันครับ
เออ
ผมว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราวิดีโอคอลไปคุยกับคุณน็อตดีไหมครับ
ดีจ้ะดี
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปคุยกันครับ
อืม ค่ะ ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกันร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า หกสิบ ปี
สวัสดีครับคุณน็อตครับ
สวัสดีค่ะคุณน็อต
สวัสดีครับสวัสดี
คุณน็อตครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณน้ำผึ้งนะครับแม่
ค่ะ
ครับ
ครับผมพี่น้ำผึ้งครับนี่คุณน็อตภาวิทย์ครับที่เป็นเจ้าของโครงการฟาร์มฝันปันสุขครับแล้วก็
ค่ะ อื
ที่บ้านก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไหล่เชียงกงด้วยครับ
ม ค่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นโอ้โห
ครับผม
โควิด สิบเก้า ได้รับผลกระทบกันทั่วประเทศอย่างนี้อยากทราบเหมือนกันครับที่นครสวรรค์ที่บ้านธุรกิจได้รับผลกระทบไหมครับ
ก็จริงๆแล้วทุมันธุรกิจมันเริ่มซบเซามาตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับแต่ว่าโควิดมันทำให้เห็นได้ชัดเลยว่า เกษตรกรคือบ้านผมขายอะไรส่วนใหญ่จะเป็นรถดัดแปลงครับให้เกษตรกรเนาะ พอเจอผลกระทบโควิดเข้าก็ ยิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมมากครับ เงียบเลยครับ
หืม
อืม
ซบเซาเพราะอะไรครับก่อนโควิดนะฮะ
อืมเป็นด้วยน่าจะ เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีมากกว่าครับชาวนาไม่ค่อยมีเงินนะครับส่วนใหญ่เราขายรถดัดแปลงนะครับเป็นรถอีแตนเป็นอะไรเงี้ยครับ แต่ชาวนาไม่ไม่ค่อยมีเงินตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้วครับแต่พอโควิดเข้ามามันทำให้ หนักขึ้นกว่าเดิมครับ
อืม
ค่ะแล้วสถานการณ์โควิดนะคะของที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็นะตอนนี้ก็วันหนึ่งก็ร้อยกว่าคนนะครับเพราะว่ามีเข้ามาจากในกรุงเทพด้วยครับแล้วก็ในพื้นที่เองก็ก็ยังมีบ้างอยู่ครับก็ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะอยู่เหมือนกันนะครับได้รับผลกระทบเรียกได้ว่าทั่วถึง
ค่ะ
ธุรกิจก็ได้รับผลกระทบแล้ว
ครับ
ตลาดฟาร์มฝันปันสุขเหรอครับได้รับผลกระทบไหมครับ
คือตอนนี้ครับของเราต้องปกติจัดทุกอาทิตย์สิ้นเดือนใช่ไหมครับตอนนี้ต้องงดจัดปกติครับ คือแต่ว่าเรายังเปิดรับออเดอร์แล้วให้ลูกค้ามารับหน้างานเอาครับ
อื
อ
มืครับ
ม ค่ะ
งดมานานหรือยังอะครับ
เออประมาณสักคือช่วงแรกถ้าช่วงแรกก็สองเดือนครับแล้วพอมันเริ่ม ประกาศคลายล็อกบ้างอะไรบ้างครับก็กลับมาจัดใหม่ครับแล้วมีจัดตอนกลางคืนด้วยตอนหลังนะครับ แล้วก็มารอบนี้ก็ประมาณสามสี่เดือนแล้วครับที่ที่ที่ไม่ได้จัดปกติถึงตลาดจะไม่ได้เปิดนะครับแต่เรามี ฐานลูกค้าอยู่แล้วเรามีขายทุกวันอยู่แล้วครับที่ปกติเราขายที่วิจิตรยนต์นะครับ ตอนนี้ลูกค้าเราก็ค่อนข้างมีเข้ามาทุกวันอยู่แล้วครับ มันมันค่อนข้างไม่พอแต่ว่าโควิด ขายดีกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
ค่ะผลผลิตในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะมีเอ่อผักอะไรบ้างที่ปลูกอะค่ะ
อ่าแต่พอเข้าช่วงหน้าร้อนนะครับมันก็เป็นปกติธรรมดาครับถ้าเป็นพวกผักใบมันก็จะปลูกยากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผลผลิตน้อยลงก็ต้องมานั่งคุยกันในกลุ่มว่าต้องช่วยกันปลูกให้มันมากขึ้นกว่าเดิมจากแปลงหนึ่งได้สิบโลเงี้ยครับตอนนี้หน้าร้อนมันก็คงได้สักครึ่งหนึ่ง ก็อาจจะต้องช่วยช่วยกันปลูกให้มากขึ้นนะครับถ้าเป็นพวกผักใบนะครับแต่ว่าผักตามฤดูก็ปลูกกันปกติครับถั่วฝักยาวอะไรก็ได้ปกติครับ
ครับก็แสดงว่าผักใบได้รับผลกระทบ
ค่ะ แล้วตอนนี้ปลูกอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้ก็ปลูก กะเพราโหระพาเนี่ยเป็นหลักๆอยู่แล้วครับมีกระเจี๊ยบ อ่าตอนนี้ช่วยในกลุ่มคือน้องๆครับปกติในสวนผมไม่ค่อยได้ปลูกขายเท่าไหร่จะปลูกกินเป็นหลักก็มาเสริมพวกผักสลัดนะครับพวกนี้ให้ ให้พวกน้องๆเขาบ้างพอดีลูกค้าเผื่อขาดขาดตอนขาดช่วงอะครับก็ช่วยๆกันครับ
ครับผมเมื่อกี้คุณน็อตบอกว่า
ค่ะ
ในช่วงโควิดกลายเป็นว่าขายโอเคด้วยเพราะว่าคนนิยมมาซื้อออนไลน์กันใช่ไหมครับ
อืม
ฐานลูกค้าเรามีอยู่แล้วครับเดิมที่เราสร้างความสัมพันธ์เดิมไว้ที่เขาเชื่อมั่นเราเนี่ยเขายิ่งเข้ามาซื้อยิ่งช่วงโควิดเขายิ่งตุน ตุนสินค้ามากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ยิ่งไม่พอมากมากเข้าไปอีกครับ
ครับ
อืม
ถามถึงเรื่องสมาชิกบ้างครับ ปกติเกณฑ์มาตรฐานของคุณน็อตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกได้จะต้องคุณน็อตจะต้องไปดูแปลงดูสวนครับว่าเป็นอินทรีย์จริงไหมถึงจะพาเข้าเป็นสมาชิก
อืม อืม ค่ะ
แต่ช่วงนี้งดเรื่องการเดินทาง วิธีการดูเรื่องของสมาชิกที่จะเข้ามาในกลุ่ม เรามาตรการเป็นยังไงครับ
อืมปกติเราออกตรวจแปลงกันทุกเดือนเนาะคือแต่ตอนนี้พอมามีโควิดหนักๆเข้าแต่เราแต่เราเพิ่งงดเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนก่อนยังได้ไปแต่ว่าลดจำนวนคนไปลงไปให้น้อยลงครับแต่ว่าเดือนที่ผ่านมานี่คือในจังหวัดมันเริ่มติดมากขึ้นนะครับเกินร้อยก็เลยต้องต้องต้องงดก่อนแล้วก็มาใช้ประชุมแบบคอไลน์คุยกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแปลงเก่าก็ยังให้ลงมติกันว่าความเชื่อใจเป็นยังไงแล้วก็ให้เขาถ่ายรูปส่งมาบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มีแปลงใหม่ๆเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
อืม
เออปีนี้เพิ่งได้มีแปลงเดียวเองครับเพราะว่าโควิดด้วยก็เลยไม่ได้ค่อยได้มีแปลงใหม่เข้ามาแต่มีคนจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่เรายังไม่สามารถออกไปได้บ่อยๆครับมันก็ก็ยังไม่ค่อยมีมีได้แปลงเดียวเองครับตอนนี้
อืม
ก็มีคนสนใจใช่ไหมคะ
ครับ
ที่จะมาทำแปลงใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โอ้ยิ่งโควิดนี่ยิ่งกลับมาทำเกษตรกันเยอะเลยนะครับคือคนในกรุงเทพก็กลับมาทำเกษตรกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
โอ้ก็กลับกลายเป็นว่ากิจกรรมคึกคักมากขึ้นด้วยเพราะว่าคนเริ่มมาสนใจเรื่องการทำเกษตรด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณน็อตครับที่ตลาดฟาร์มฝันปันสุขเราจัดทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือนโอ้แล้วตอนนี้มีงดบ้างเปิดบ้างเราปรับปรุงแก้ไขยังไงกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมเนี้ยครับ
เราเรามีกลุ่มไลน์ของผู้บริโภคอยู่แล้วครับที่เราทำกันมาตั้งแต่แรกๆอะครับอ่าเราก็เลยให้เปิด pre-order แทนครับแล้วก็มารับหน้างานโดยกำหนดคนเข้ารับชั่วโมงละสิบคนแค่นั้นให้เขาสั่งสินค้ามาแล้วก็ลงเวลาไว้ครับว่าจะมาเวลาไหนยังไงอะครับ
ค่ะโอ้
อืม แสแสดงว่ายังนัดมารับที่ตลาดเหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีการเดินช้อปปิ้งกันมารับแล้วไปเลยรับแล้วไปเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่ไม่มีการดึง
อื
อืม
ม
ใช่ครับ
คุณน็อตฟังดูแล้วจัดสรรดีมากเลยนะคะ
ครับ
<laughs> อยากจะดูแล้วล่ะค่ะว่าวิธีการทำงานนะคะ แล้วก็แปลงผักของคุณน็อตเป็นอย่างไร คงจะขอให้ทางคุณน็อตพาชมหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบรกนี้
ค่ะ อืม
เราจบตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะรบรบกวนคุณน็อตนะครับพาเดินดูใน
ค่ะ
ได้
เล็กตลาดฟาร์มฝันปันสุขครับดูแปลงของคุณน็อตว่าเป็นยังไงคุณน้ำผึ้งจะได้เห็นภาพด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ได้ครับแล้วเจอกันครับ
<chuckles> ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
ครับ ก็เนี่ยครับก็คือผมก็พยายามปลูกผักอะไรไปเรื่อยๆครับส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้กินเองครับแถบทางนู้นนะครับก็จะเป็นถั่วฝักยาวแต่ตอนนี้ต้นมันค่อนข้างโทรมหน่อยแล้วเพราะเก็บไปเยอะแล้วครับอ่าอันนี้ก็เป็นแปลงผักบุ้งครับเพิ่งหว่านเพิ่งหยอดไว้
โอ้นี่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจากจากเดิมไปเยอะไหมครับ
อืม
ก็เยอะอยู่ครับก็พยายามทำให้มากขึ้นนิดนึงอะครับ
ตอนนี้คุณน็อตส่วนใหญ่
อืม
ก็จะมีสลัดที่ปลูก
ปลูก ปลูกเพื่อบริโภคเองแล้วก็เหลือขายแต่ขายอาจจะน้อยกว่าแต่ก่อนไหมครับหรือว่าเยอะขึ้นฮะ
ครับ เมื่อก่อนนะขายน้อยครับแต่ตอนหลังพอมันร้อนนะครับก็พยายามปลูกแล้วก็ก็ก็ช่วยขายมากขึ้นนะครับ
แล้วเอ่อแปลงที่เราปลูกเสริมเนี่ยนะคะต้องเป็นไปตามความต้องการของลูกค้าไหมคะ
ก็พยายามนะครับว่าลูกค้าต้องการอะไรอะครับแล้วเราก็ปลูกเสริมเข้าไปแต่ว่าผักพื้นบ้านก็ก็ปลูกปกติครับแล้วก็เสริมพวกคะน้าซึ่งมันช่วงนี้มันยากมากครับก็คะน้าผักกาดขาวสลัดก็พยายามช่วยช่วยกันปลูกครับอันนี้เนี่ยคือเป็นแปลงที่ที่ที่ปลูกเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อค่ะ
อืมครับ
ก็จะปลูกใส่กระถางบ้างอะไรบ้างครับมันก็จะมีเป็นคอร์สอย่างเงี้ยครับอันนี้คอร์ส
คุณน็อตครับอย่างปกติกิจกรรมเราจะมีเขาเรียกหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งก็คือทุกวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วจะมีการ
ครับ
สั่ง pre-order โชว์สินค้ากันทางไลน์กลุ่มตอนนี้ในกลุ่มนั้นยังคึกคักไหมครับของทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตเนี่ยฮะ
ก็ก็ในในในกลุ่มไลน์ก็ยังยังคึกคักเหมือนเดิมครับมีมีผู้บริโภคเข้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็เกือบในกลุ่มไลน์ก็เกือบห้าร้อยแล้วครับ
อืม
อืมค่ะแล้วคุณน็อตมีไปแบบส่งไปต่างจังหวัดไหมคะ
มีต่างอำเภอต่างจังหวัดบ้างครับส่วนใหญ่ส่งเข้ากรุงเทพบ่อยครับ
แล้วเขาสั่งมาเยอะไหมคะออเดอร์เยอะไหมคะ
ก็มีในในในเครือข่ายก็จะสั่งกันเยอะเป็นปกติอยู่แล้วเขาก็จะพยายามสั่งแต่ละเดือนก็ได้อยู่ก็อย่างข้าวเงี้ยครับเราส่งได้เรื่อยๆอยู่แล้วเป็นร้อยโลละ
การส่งต่างจังหวัดเนี่ยนะคะในช่วงโควิดเนี่ยมันมีปัญหาไหมคะ
ก็มีเรื่องขนส่งบ้างครับช่วงนี้ขนาดผมสั่งสั่งมาจากเครือข่ายยังยังช้ามากเลยครับตอนเนี้ยสะส่งไปก็เราก็กลัวถ้าเป็นของสดมากเนี่ยเรากลัวกลัวค้างมากเลยครับมันมันยากครับตอนนี้ขนส่งก็เลยเป็นเรื่องยากมากครับ
ครับคุณน็อตที่พาคุณน้ำผึ้งดูตัวนี้ก็คือพื้นที่ของฟาร์มฝันปันสุขครับ
ของเป็นเขาเรียกว่าเป็นแปลงนะคะที่
ใช่ครับ
ใช่
ทำอยู่โอ้อยากจะเห็นแบบเป็นอะไรนะเขาเรียกเหมือนกับว่าที่เขาซื้อเขาขายกัน
เขาจะมีช็อป
หรือเป็นช็อปใช่ไหมเออ
ที่นำสินค้ามาวางโชว์ตอนนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขนาดไหนบ้างครับ
ปกติเราเมื่อก่อนนะครับเราขายของออนไลน์แล้วก็ให้ไปรับที่ร้านอะไหล่ใช่ไหมครับแล้วก็พอมาเมื่อต้นเมื่อเพิ่งเปิดเมื่อต้นปีครับเรามี shop ข้างหน้าครับ ด้านหน้าเลย แล้วก็ทำขึ้นมาใหม่ให้ลูกค้ามารับสะดวกง่ายขึ้นครับ
อ
อืม
ื
ไปดูหน่อยได้ไหมครับ
มค่ะ
อยากเห็นช็อปอะครับ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะโอเคค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้ก็คือช็อปของทางเอ่อคุณน็อตนะคะเอ่อมีอะไรบ้างคะ
อืมไหนครับ
ครับ
เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในเลยได้ไหมคะ อยากดูจังเลยอะค่ะ
ก็ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นช็อปของฟาร์มฝันปันสุขเนาะแล้วก็จะมี นี่คือเป็นตู้แช่ผักนะครับ สังเกตดูว่าในในตู้เขาค่อนข้างโล่งหน่อยเพราะว่า ผักมันมาไม่พอเพิ่งมาลงเมื่อวานนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็หมดไปเยอะแล้วครับด้านนี้ก็จะเป็นของของกลุ่มเราเองบ้าง แล้วก็ของเครือข่ายบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวของทางเชียงใหม่เงี้ยครับ คือเป็นซีอิ๊วขาว จากถั่วเหลืองอินทรีย์จากจากเชียงใหม่
โอ้
มีสินค้าประมาณ
นี่นี่คือโซนที่แบบผมยังไม่เห็นนะครับทำใหม่
นะครับ
ค่ะ
ซะดูสวยเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
นี่ได้คุณน็อตได้เปิดขายแบบจริงจังขนาดไหนครับตรงนี้ครับ
เปิดขายทุกวันแต่ว่าเปิดเป็นเวลาครับเป็นช่วงเวลาอยู่ตอนนี้ คือเช้าแปดโมงถึงสิบโมงครับ แล้วก็เย็นบ่ายสามครึ่งถึงหกโมงครึ่งวันจันทร์ถึงเสาร์ครับ แต่วันอาทิตย์เปิดทั้งวันครับ
อื
ค่ะ
ม
แล้วคนรู้เยอะไหมคะว่าได้เอ่อมีการเปิดช็อปอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราเรามีกลุ่มไลน์ผู้บริโภคอยู่แล้วครับ เราเราแจ้งเขาในนั้นอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวเขาก็ไปคุยกันเอง แล้วก็โปรโมทใน Facebook บ้างครับ ก็ก็ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆครับขาประจำขาจร
อืม
โอ้โห แหมได้พาพี่น้ำผึ้งมาดูเรียกแปลงด้วย
ค่ะ
และได้ดูช็อปด้วย หามุมนั่งสักหน่อยไหมครับ เผื่อได้คุยกันต่อครับ
อ่าได้ครับได้ครับ
คุณน็อตครับ ทราบมาว่าทางกลุ่มได้มีการทำกิจกรรมเพื่อสังคมครับ อยากทราบเหมือนกันครับ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆอย่างนี้คืออะไรครับ
ตอนนี้ครับมันมีปัญหาโควิดอยู่ แล้วก็ ทางสวนผักคนเมืองนะครับมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทยครับ ก็มีโครงการชื่อว่า อ่าปั๊ม ปันอาหารปันชีวิต
อืม
โควิดสิบเก้า
อืม
เราจะไม่ทิ้งกัน
อืม
ครับ
อืม
เราก็เลยมีโอกาสนะครับ ได้ เข้าไปช่วยเหลือเขาโดยที่เราเอาของจากเกษตรกรในกลุ่มเราเนี่ยครับ จากเงินบริจาคของผู้บริโภค แล้วก็มาซื้อของกับเกษตรกร แล้วก็เอาไปบริจาคให้กับทางโครงการโครงการนี้ครับ
อืม
เพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบาง
อืม
คนไร้บ้าน แคมป์คนงานอะไรเงี้ย ประมาณว่าคนจนเมืองนะครับ ที่เขาไม่สามารถออกมาหาอาหารได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
อืม ทำมานานหรือยังครับกิจกรรมเนี้ยครับ
จริงๆโครงการของสวนผักคนเมืองเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่โควิดระลอกแรกแล้วครับ
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาส รับบริจาคจากจากผู้บริโภคครับแล้วก็มานำของมาซื้อของเกษตรกรแล้วก็ไปไปช่วยเขา
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
แหมฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะ เพราะว่านะคะได้ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ แล้วเรายังได้ได้นำเอาวัตถุดีๆเนี่ยนะคะไปมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนเรียกว่าได้สองทางเลยนะคะก็คือทั้งผู้ผลิตและผู้
ครับ ครับ
ครับ
บริโภค โครงการตรงนี้เนี่ยจะทำไปอีกแบบนานแค่ไหนคะ
ยังยังคงทำไปเรื่อยๆครับปริมาณของผู้ที่ขาดแคลนยังยังเยอะอยู่ครับอาทิตย์หนึ่ง ห้าหกพันคนเลยนะครับที่ติดต่อเข้ามาจากสวนผักคนเมืองนะครับแต่เราของเราเองเราก็พยายามจะ
อืม
ทำเท่าที่ทำได้ครับคือเราจะดูว่ายอดบริจาคเรามีเท่าไหร่แล้วก็ผลผลิตมีมากน้อยแค่ไหนครับจะพยายามช่วยเหลือให้ได้ ในทุกๆอาทิตย์นะครับอย่างที่ที่แล้วก็เพิ่งไปส่งมา
ค่ะ
แล้วก็อาทิตย์นี้ก็จะไปส่งวัน วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าครับก็จะไปส่ง
อืมค่ะ
ครับ
ครับ โอ้ คุณน็อตครับ ตอนนี้สถานการณ์ก็เรียกได้ว่าแพร่ระบาดก็ค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆด้วย การพบปะระหว่างผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตมันก็จะเขาเรียกปฏิสัมพันธ์มันห่างกันไปด้วยครับ ทางฟาร์มฝันปันสุขมีวิธีการจะทำอย่างไรบ้างในอนาคตถ้าเกิดมันยืดเยื้อครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเราเรามีกลุ่มไลน์ผู้บริโภคอยู่ครับเรายังใช้กลุ่มไลน์ตรงนั้นเป็นหลักอยู่เรายังไม่ใช้ไลน์แอดเรายังใช้เป็นไลน์กลุ่มหลักกลุ่มเดียว
ค่ะ
อืม
เพื่อว่า มันจะได้มีการพูดคุยความสัมพันธ์ผู้บริโภคยังคงอยู่ครับ
อือฮึ
อืม
แต่มันก็คงจะได้ความสัมพันธ์ที่น้อยลงไปกับการจัดตลาดนะครับถ้าการจัดตลาดมันจะมีกิจกรรมด้วยแล้วมันจะมีการพูดคุยระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคครับอันนั้นมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันมันมันมากกว่า ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ ยังเป็นคนกลางที่พูดคุยกับทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคให้เชื่อมโยงกันอยู่ครับ ทั้งที่สวนผมเนี่ยก็ยังมีผู้บริโภคและเข้ามาบ้างถึงจะจะจะน้อยลงนะครับก็ก็ยังได้พูดคุยบ้างครับ
อืม อืม คุณน็อตมีเหนื่อยจะถอดใจบ้างไหมฮะ
อืม
ก็จริงๆมัน เหมือนจะทำงานง่ายขึ้นนะแต่ผมว่ามันมันมันเหนื่อยมากขึ้นคือคือเราต้องจัดการทุกอย่างเลยครับ
อืม
ทั้งในกลุ่มไลน์ทั้งช็อปเอง แล้วก็ร้านอะไหล่ด้วย แล้วก็ยังต้องสื่อสารกับ ผู้บริโภคมันต้องสื่อสารมากขึ้นกว่าปกติเพราะเราไม่มีตลาดครับ
อืม
มันก็เลย ทำให้การจัดการมันมันค่อนข้างหลายอย่างนะครับแต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่งคือเรายังมีผู้บริโภคครับคอยสนับสนุนเราอยู่ข้างหลังเขาจะให้กำลังใจเสมอว่า
อืม
ให้คุณน็อตนะทำต่อไปนะอย่าหยุดนะ
อืม
คืออยากให้มีตรงนี้ไปเรื่อยๆครับนี่คือเป็นเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา
ค่ะ
อืม
แบบยัง ยังยังคงต้อง ทำต่อไปครับ
อืม
อืม
เราก็อยากเป็นหนึ่งในเป็นลูกค้าเป็นผู้บริโภคของคุณน็อตเนาะ
ครับ ครับ
เออไอศกรีมก็บอกว่าอร่อยอะแต่ถ้าเผื่อจะมาถึงกรุงเทพมันคงละลายเป็นน้ำเนาะ <laughs> แต่ยังไงก็ตามนะคะน้ำผึ้งแล้วก็เจอรี่เนี่ยนะคะก็รู้สึกชื่นชมในตัวคุณน็อตแล้วก็เอ่อในเขาเรียกว่าในทีมนะคะเขาเรียกเครือข่ายของทางคุณน็อตที่แบบว่าได้แบ่งปันให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะคะในช่วงนี้ด้วย
ครับ <chuckles> ใช่ครับโอ้
อ่าเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณน็อตแล้วก็ทางเครือข่ายทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับอืม
ค่ะ
แหม ใคร ใครได้เป็นลูกค้าของฟาร์มฝันปันสุขผมเชื่อว่าติดใจเพราะได้ของดีตล่อดก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม
<chuckles> ใช เออ
ครับ
อืมแล้วจะได้กินไอติมไหมอ่ะ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับว่าถ้าเกิดสามารถ
<chuckles>
ขนส่งได้ง่ายผมว่าคุณน้ำผึ้งได้ทานแน่นอนติดใจแน่นอนครับใครที่เป็นลูกค้าของฟาร์มฝันปันสุขนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคุณน็อตนะครับทั้งลูกค้าและทุกคนที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์ด้วยรวมถึงคนที่ดูรายการนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับก็คุณน็อตเป็นกำลังใจครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณน็อตค่ะ
ครับ ครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้
ได้เห็นการแบ่งปันในสังคมแบบนี้นะ แล้วก็ยิ่งช่วงสถานการณ์เป็นแบบนี้ด้วยแล้ว
ครับ
ทำให้พี่รู้สึกปลื้มใจเจอรี่รู้สึกแบบนั้นไหม
โอ้โหรู้สึกครับอืม
อ๋อ แล้วก็พี่คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้ที่เขาเดือดร้อนเนี่ยนะพอเขาได้รับน้ำใจจากผู้ที่หยิบยื่นให้เนี่ยมันก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับเขาเลยนะพี่ว่า
โห ใช่เลยครับแล้ววันนี้ครับผมก็อยากจะขอย้ำกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับต้องยังคงยกการ์ดสูงนะครับสวมหน้ากากอนามัยล้างมือกันบ่อยๆนะครับและหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็นครับ
อืม ค่ะ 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 ใช่ละค่ะ
ช่วยกันอยู่บ้านครับหยุดเชื้อช่วยชาตินะครับ
อืม และสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมกลับมาพบกับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อได้ใหม่นะคะวันนี้น้ำผึ้งแล้วก็เจอรี่ก็คงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำ